เรื่องเล่าป่าช้าแตก คืนที่ฝนตกพรำๆ เสียงฟ้าร้องคำรามดังก้องไปทั่วท้องฟ้า บรรยากาศรอบๆวัดร้างยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้กับสถานที่แห่งนี้ ป่าช้าที่ถูกทิ้งร้างมาหลายปีเต็มไปด้วยความเงียบเหงาและโบราณสถานที่เคยเป็นสิ่งสิงสถิตของวิญญาณที่ยังไม่หลับไหล ในค่ำคืนแห่งความมืดมิดนั้น หมอผีผู้ชำนาญศาสตร์มืด ชื่อว่าหมอสมศักดิ์ ได้มาถึงที่วัดร้างพร้อมกับเครื่องรางของขลัง และตำราลึกลับที่หายากยิ่ง เขามาที่นี่เพื่อจุดประสงค์ที่น่าสะพรึงกลัว เขามาเพื่อปลุกวิญญาณผีสาวที่ถูกฝังอยู่ในป่าช้านี้ขึ้นมาเพื่อทำตามแผนการมืดที่เขาได้วางเอาไว้ คืนนี้ฉันจะได้เธอมาเป็นทาสรับใช้ หมอสมศักดิ์กล่าวด้วยเสียงแหบๆ และขณะที่เขาเตรียมเครื่องรางต่างๆ ที่เขานำมาด้วย วางลงบนแท่นบูชาท่ามกลางฝนที่ตกหนัก หมอสมศักดิ์เริ่มทำพิธีด้วยการสวดคาถาโบราณในภาษาแปลกๆ ประหลาดที่เต็มไปด้วยคำสาปและพลังอำนาจมืด ท่ามกลางแสงไฟจากตะเกียงที่กำลังริบหรี่ในขณะที่ฝนยังคงตกหนัก สายลมพัดแรงจนทำให้ต้นไม้รอบๆป่าช้าที่สั่นสะเทือน โอ้ดีมาก ดีมากๆ วิญญาณสาวผู้ถูกทิ้งในป่าช้าขึ้นมารับใช้ข้าหมอผีสมศักดิ์เปล่งเสียงดังขึ้นไปบนท้องฟ้า ทันใดนั้น ดินในป่าช้าก็เริ่มสั่นไหว แรงสั่นสะเทือนทำให้พื้นดินแตกร้าวออกเป็นช่องๆ เสียงกระดูกแตกดังสนั่นดังก้องไปทั่ว ท่ามกลางฝนที่โปรยปรายวิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่งค่อยๆลุกขึ้น แล้วลอยขึ้นจากหลุมศพ ดวงตาของเธอเปล่งแสงสีแดงสด ผมยาวฟู พันตัวจนดูคล้ายกับผีที่ถูก ผีร้ายครอบงำ ท่าน ท่านเรียกข้า เสียงหญิงสาวดังขึ้นในความมืด หน้าของเธอซีดขาว ร่างกายโปร่งแสงมองไม่เห็นเนื้อหนัง แม้แต่ผิวที่ควรจะมีเนื้อ ก็ไม่เหลือ แม้ทั้งเสียงของเธอที่ฟังดูเหมือนเสียงจากนรก หมอสมศักดิ์ยิ้มอย่างพอใจขณะที่เขามองไปยังวิญญาณสาวที่ถูกปลุกขึ้นมา ใช่ ข้าต้องการเธอเป็นทาสรับใช้ เธอจะต้องทำตามคำสั่งของข้า หมอสมศักดิ์พูดอย่างมั่นใจ คิดว่าตัวเองจะเอาผีหญิงสาวคนนี้ไปเป็นทาสรับใช้ของตัวเองได้ ในขณะนั้นหญิงสาวมองดูหมอสมศักดิ์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ร่างกายของเธอกำลังหมุนวนไปในอวกาศเหมือนกับเธอพยายามจะต่อสู้กับพลังอำนาจของหมอสมศักดิ์อยู่ ข้าคือวิญญาณที่ถูกทำร้าย ข้าจะไม่เป็นทาสของใคร เสียงของเธอดังก้องจนดินแดนรอบข้างสั่นสะเทือน เสียงกรีดร้องดังออกมาจากในร่างกายของเธอด้วยความเจ็บปวด บรรยากาศรอบๆกลายเป็นอันวุ่นวายอย่างน่ากลัว ทันใดนั้นความมืดก็กระชับเข้ามา ป่าช้าแตกออกเป็นรอยแตกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน วิญญาณผีสาวเริ่มปลดปล่อยพลังมืดออกมา ร่างของเธอเติบโตขึ้นและดูน่ากลัวกว่าเดิม เธอไม่ได้เป็นแค่ผีสาวที่เศร้าหมอง แต่กลายเป็นปีศาจที่เต็มไปด้วยความแค้นและพลังลึกลับ หมอสมศักดิ์ยืนตัวแข็ง เขาไม่สามารถควบคุมวิญญาณสาวได้อีกต่อไป ร่างของหญิงสาวพุ่งเข้าหาเขาด้วยความรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ และในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง หมอสมศักดิ์เพียงแต่ได้ ยินเสียงหัวเราะ ของวิญญาณผีสาวที่ก้องกังวานในความมืดมิด ของป่าช้าที่แตกออกไปจนไม่เหลือซาก ในคืนเดียวกันนั้น เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานของหมอสมศักดิ์ดังไปทั่วป่าช้าและวัดร้าง พร้อมกับการหายไปของเขา เสียงลมพัดแรง และฝนที่ตกไม่หยุดหย่อน กลายเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดสำหรับหมอผีชั่วแบบนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน และฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำเรื่องดีๆออกมา และและทำสิ่งดีๆมาให้เพื่อนทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ